สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินพลอยกลับมาอีกแล้วกับการรีวิวหนังสือที่น่าสนใจ โดยในวันนี้เราจะพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่า CEO Excellence สุดยอด ซี อี โอ ของผู้เขียน Carolyn Dewar, Scott Keller และ Vikram Malhotra ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นการผสมผสานระหว่างธุรกิจและแนวคิดการปฏิบัติจริงจากหัวกะทิ ซี อี โอ ของบริษัทที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ลองนึกภาพการเป็น ซี อี โอ ของบริษัทขนาดใหญ่ มีเงินพันล้านอยู่ในมือ และยังมีชีวิตของพนักงานอีกนับหลายหมื่นคนที่ต้องแบกไว้ในความรับผิดชอบค่ะ หนังสือเล่มนี้นำเสนอกรอบความคิด หก ประการที่แยกผู้นำชั้นยอดออกจากผู้นำทั่วไป โดยจะพาเราไปสำรวจวิธีการตัดสินใจและกลยุทธ์ในการทำงานของสุดยอด ซี อี โอ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่แอดมินพลอยสนใจหนังสือเล่มนี้มาก เพราะการเข้าใจวิธีการคิดและการทำงานของผู้นำที่ประสบความสำเร็จสามารถช่วยให้เราพัฒนาตนเองและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ดังนั้นมาลองดูกันว่าเรื่องราวในตำราเล่มนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นกันแล้วค่ะ แอดมินพลอยขอตั้งฉากเป็น ซี อี โอ สาวที่ต้องเลือกกลยุทธ์ใหม่ให้บริษัทที่ตัวเองดูแลค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมที่มีคณะกรรมการและหัวหน้าทีมทุกคนตั้งใจมาฟังแผนการใหม่อย่างมุ่งมั่น แต่แอดมินรู้สึกกดดันมากค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้สำคัญมาก เราต้องทำให้ธุรกิจของเรามีทิศทางที่ชัดเจน แอดมินพลอยมองไปที่สมาชิกในทีม แต่ละคนมีใบหน้าที่แสดงออกถึงความคาดหวังและความตื่นเต้น แอดมินจึงตัดสินใจเริ่มต้นการประชุมด้วยคำถามอย่างหนึ่งว่า ทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็พูดค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ทำให้เราเข้าใจว่าการสนทนาเชิงลึกกับทีมงานนั้น ต้องเริ่มต้นจากเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้แอดมินพลอยต้องการให้กรรมการช่วยกลยุทธ์ของบริษัทด้วยการชี้แนะและแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพื้นที่การทำงานค่ะ เป็นเวลาที่ต้องบริหารคนให้ได้ดี การเข้าใจจิตใจของทีมก็สำคัญค่ะ สุดท้ายแอดมินสดใสถามสมาชิกในทีมว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับแผนงานนี้กัน เมื่อพูดจบ ทุกคนก็ดูมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ มันทำให้การทำงานร่วมกันดูมีประสิทธิภาพขึ้น ทำให้แอดมินพลอยรู้สึกว่าการตัดสินใจร่วมกันบนพื้นฐานความเข้าใจกันนั้นเป็นสิ่งสำคัญจริงๆค่ะ จากละครสั้นนี้ แอดมินพลอยอยากเชื่อมโยงกับเนื้อหาของหนังสือค่ะ กรอบความคิดที่หนังสือนำเสนอช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า ความกล้ามาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ ซี อี โอ ชั้นเลิศใช้ในการบริหารอย่างมีแกนกลาง ในระหว่างที่พวกเขาต้องทำการให้ความสำคัญกับทั้งบุคคลและกระบวนการ นอกจากนี้ว่ากันด้วยการบริหารจัดการที่มีอยู่ในหนังสือ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าการปรับเปลี่ยนแนวทางมาจากการบริหารคนและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อประสบการณ์การทำงานเข้าด้วยกัน เพราะทุกคนรู้ว่าทุกคนมีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในระดับไหนก็ตาม แอดมินพลอยชอบหนังสือเล่มนี้มากค่ะ คิดว่ามันเจ๋งมากๆ ที่มีการรวบรวมกลยุทธ์ดีที่สุดจาก ซี อี โอ ตัวจริง ที่อธิบายอย่างเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงค่ะ แต่ก็มีบางจุดที่อยากให้ปรับปรุงบ้าง เช่น การนำเสนอแนวคิดบางอย่างอาจจะดูเข้มข้นไปหน่อย ทำให้บางครั้งรู้สึกว่ามันซับซ้อนค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาหนังสือที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง หรือการสร้างสรรค์องค์กร หนังสือเล่มนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับผู้จัดการหรือคนที่ต้องการเป็นผู้นำ พร้อมกับการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่แท้จริงจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ แอดมินพลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวจาก ห้า ดาวค่ะ เพราะเด่นในแนวคิดและการปฏิบัติตาม แต่ก็ยังมีช่องว่างสำหรับการพัฒนาเพิ่มเติมค่ะ มาถึงตอนนี้อยากให้ทุกคนลองอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะคะ จะได้สัมผัสความรู้และกลยุทธ์เด็ดๆที่มีมากมาย พร้อมทั้งแบ่งปันความคิดเห็นกันในใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับหนังสือหรือมีหนังสือไหนที่อยากแนะนำกันไหมคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Admin Ploy ในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อหนังสือ สามารถดูลิงก์ได้ใต้คลิปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ